ชิบะวันนี้ฝากด้วย
โอเค
เมื่อคุณป่วยหมาต้องไปเรียนแทนเสื้อหลวมกางเกงจะหลุดแต่หน้าหมายังมั่น
หล่อดิ
เดินสี่ขาแบบมั่นๆไม่มีใครเอะใจยูโตะขยันขึ้นนะเนี่ยเฮ้ยยูโตะมาก่อนว่ะเฮ้ยยูโตะจริงเหรอเนี่ย
ใช่แล้วยูโตะเอง
ยูโตะทำการบ้านมาด้วยเก่งมากใช้อุ้งเท้าข้างเดียวเขียนดินสอได้ด้วยทั้งตอบคำถามวาดรูปก็ถูกหมดเลยนี่มันหมาเลยกันเนี่ยท่านั่งกินข้าวบนหลังคาดึงดูดสาวๆได้ด้วยเหรอยูโตะวันนี้น่ารักเป็นพิเศษเลยนะดูดีขึ้นเยอะเลย เตรียมพร้อมวิ่ง ขนาดแข่งวิ่งยังได้สถิติใหม่ด้วย
เฮ้ เฮ้ ชนะแล้ว
อุ้งเท้าแบบนี้กดแป้นพิมพ์ได้ด้วยเหรอกดเร็วขนาดนี้กดผิดซะบ้างไหมเมื่อกี้ยูโตะเห่าเหรอคิดไปเองมั้ง
ยำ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 
เฮ้ยนายเผลอหลับแล้ว นี่นายสอบได้ร้อยคะแนนเต็มอย่างนั้นเหรอยูโตะวันนี้พระเอกจัดเลย ฮะนี่หมาฉันสอบได้ที่หนึ่งแล้วเนี่ย
แน่นอน